สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวกิจกรรม 1 วันของนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูกอนนะคะ ดิชงประเทศฝรั่งเศสค่ะ บอกเลยว่ามหาลัยนี้นะคะ ก็เป็นค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นมหาลัยนะคะที่มีสถานีรถทรัม วิ่งผ่านมหาลัยเลยนะคะ โดยจะแวะจอดที่ 2 สถานีด้วยกันก็คือสถานีอิลาสเมนะคะ ก็จะเป็นสถานีที่ใกล้ๆตึกแลบที่จะไปทำแลบค่ะ แล้วก็อีกสถานีหนึ่งก็คือสถานี Université ค่ะ มาแลกเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่นี่ 6 เดือนค่ะ ก็คุยกับอาจารย์ที่นี่นะคะว่าเฮ้ยเราจะจองหอพักยังไงดี เราจะเรียนยังไง ภาษาจะยังไง แต่อาจารย์ก็ support เราทุกอย่างนะคะ ก็อาจารย์ก็คือจะเช่าไม่แนะนำหอพักที่ชื่อว่าครูสนะคะ ซึ่งหอพักครูสนะคะ ก็จะขึ้นตรงกับรัฐบาลฝรั่งเศสโดยตรงนะคะ ซึ่งเขาจะ support เรื่องที่พักอาศัยรวมถึงโรงอาหาร โดยที่ราคาก็ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ เป็นราคาที่สำหรับนักศึกษาแลกเปลี่ยนสำหรับนักศึกษา international รวมถึงนักศึกษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็น 3 ระดับด้วยกันก็คือแล้วแต่ห้องนะคะ ก็คือถ้าห้องมีห้องนอนมีห้องน้ำในตัว แต่ว่าห้องครัวแยกออกมาเป็นห้องครัวส่วนกลางเนี่ยค่ะ ก็คือจะระดับกลางค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 254 ยูโร แต่ว่าถ้าเป็นห้องนอนที่มีแต่อ่างล้างหน้า แต่เป็นห้องน้ำรวม ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ200 ยูโรนิดๆ แล้วก็ที่แพงสุดของครูซเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องครัวในตัวก็จะอยู่ที่ 300 ประมาณ 331 ยูโรเนี่ยแหละค่ะ ก็คือตอนนี้ก็มาพักที่ราคากลางๆนะคะ ก็คือมีห้องนอนมีห้องน้ำแต่ว่าห้องครัวเราสามารถไปใช้ร่วมกับคนอื่นได้ก็ถือว่าห้องโอเคอยู่ค่ะ ก็คือยอมรับได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราก็จ่ายรายเดือนที่ราคาถูกลงแล้วก็ประหยัดเงินมากขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปเดินไปที่แลบค่ะ ก็ตึกแลบนะคะก็จะไม่ไกลจากที่พักนะคะ เพราะว่าที่พักเนี่ยจะอยู่ระหว่างสถานีอิลาสเม่ซึ่งเป็นอยู่ตรงตึกแลบกับสถานี Université นะคะ ก็คืออยู่ตรงกลางเลย ไม่ว่าจะขึ้นรถทรัมที่สถานีไหนก็เดินเท่ากันค่ะ นี่ค่ะ ตึกแลบก็ชื่อว่า อาโกซุปดิจงนะคะ ก็ข้างในก็เป็นตึกคล้ายๆตึกแฝดที่ต่อกัน โดยเขาก็จะแบ่งเป็นทางด้าน biology ฝั่งหนึ่ง biology ด้าน food แล้วก็ biology ด้านเชื้อรานะคะ หรือว่าเป็นพวกแบบ organism นะคะก็เข้าเลย นี่นะคะก็จะเป็นส่วนกลางของตึกนะคะ แล้วก็จะมีตู้กดกาแฟอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็น้ำต่างๆนะคะ ก็ทุกคนสามารถมากดได้ค่ะ นี่ค่ะเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตึกแลบของเราค่ะ ก็เปิดประตูเข้าไปเลย นี่นะคะเราก็เดินมาถึงตึกที่พักของเรานะคะ ก็จะเป็นที่พักที่ตึกที่ 12 นะคะ ชื่อตึกเขาก็จะเป็นแลมูค่ะ นี่ค่ะแลมู <laughs> ออกเสียงยากนิดนึงก็ห้องพักนะคะ ก็จะอยู่ชั้น 2 ไม่แน่ใจว่าชั้น 2 หรือเปล่า แต่ว่าขึ้นบันไดไปชั้นหนึ่งอะแต่เห็นเขาบอกว่าเป็นชั้นหนึ่ง <laughs> แต่เราก็คิดไปเองว่าเป็นชั้น 2ส่วนห้องเรานะคะก็จะเดินไปอีกค่ะ สุดทางเลยนะคะ ตรงบันไดหนีไฟค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ แต่ว่าห้องครัวนะคะ ก็จะไปใช้ที่ส่วนกลางค่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศห้องนอนกันค่ะ ก็เริ่มที่นี้ก่อนนะคะ ก็จะมีที่แขวนผ้านะคะสำหรับเสื้อคลุม เสื้อโค้ทที่เราเข้ามาในห้องแล้วนะคะ เราก็ถอดแล้วเราก็แขวนไว้ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางของ รวมถึงชั้นข้างล่างด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นน้อยๆตรงนี้กับถังขยะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทำงานค่ะ เป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็มีหน้าต่าง ซึ่งก็หน้าต่างเปิดได้ทั้งสองบานเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างปิดข้างหน้าอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าที่นี่นะคะก็จะมีเวลาช่วงฤดู ฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็คือจะมีกลางวันที่มากกว่ากลางคืน อย่างช่วงนี้นะคะ ก็พระอาทิตย์จะตกประมาณ 4 ทุ่ม แล้วก็จะมืดมืดสนิทประมาณ 4 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาอีกทีหนึ่งตอนประมาณตี 5:45ซึ่งกลางคืนอะค่ะมันน้อย ซึ่งคนอาจจะแบบ นอนไม่เพียงพอเขาก็เลยมีแบบหน้าต่างที่จะปิดให้มิดให้มืดเพื่อที่จะ support ในการนอนของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปก็อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ ก็เตียงขนาด 1 ฟุต 1.5 ฟุตสำหรับคนเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ กระจก แล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำนะคะ เป็นฝักบัวค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเขาก็มีกระจกอยู่ข้างหน้านะคะ ก็ นี่ค่ะตู้เสื้อผ้าเอาไว้แขวนผ้าข้างบนค่ะตรงนี้ ก็ ตอนนี้นะคะก็ กำลังจะเดินมาซักผ้านะคะ ก็ที่นี่นะคะเขาก็ยังดีอย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่เขาอาจจะมีห้องซักผ้าที่เป็นห้องซักผ้าโดยเฉพาะแต่เป็นห้องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ให้กับทุกคนที่พักที่นี่นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะเขาก็จะไม่มีตะกร้า เราก็ต้องหอบใส่ถุงแบบนี้มานะคะ แล้วเราก็ต้องเอาน้ำยาซักผ้ามาด้วย แล้ว ก็เดินไปตรงจุดซักผ้าของเขานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้หอ ก็ อันนี้แต่ว่าก็จะไม่ได้อยู่ใต้หอทุกหอนะคะ ก็จะมีแค่บางหอเท่านั้น ก็อย่างหอพักที่ เราพักอยู่เนี่ยนะคะ ก็ไม่มี บริการซักผ้าข้างล่าง แล้วก็เดินมาอีกตึกหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะมาซักผ้าเดี๋ยวเราไป ซักผ้ากันค่ะ เขาบอกว่าให้เดินลงไปข้างล่างค่ะ ใต้ตึกนี้ ก็มีคุณป้าแม่บ้าน ทำความสะอาดอยู่ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนนักศึกโซนแบบที่พัก ของนักศึกษาแล้วก็คนทั่วไป ในราคาที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นราคาที่สูงหน่อย ก็จะมี คนทำความสะอาดให้ค่ะ ก็คือ เขาจะทำความสะอาดให้ตอนก่อนเข้าแล้วก็หลังเข้าแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วเขาก็จะมีการทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ก็ ถึงแล้ว นี่ เราก็เข้าไปเลย ที่นี่นะคะก็จะมีทั้ง เครื่องซักผ้า แล้วก็ เครื่องอบผ้านะคะ ก็เดี๋ยวเอาผ้าเข้าเครื่องซักผ้าก่อน นี่นะคะ หลังจากที่เรา ใส่ผ้าในเครื่องแล้ว เราก็จะดูนะคะว่าเขาจะแต่ละเครื่องเขาก็จะมีตัวเลข ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นเลข4นะคะอันนี้ก็จะเป็นเลข5แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาที่ตู้หยอดเหรียญนะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกราคาไปว่าการซักต่อครั้งหนึ่งก็คือ2ยูโร80เซนต์นะคะ เราก็ลำดับแรกเลยเราต้องเลือกหมายเลขตู้ก่อน ซึ่งเราก็คือหมายเลข4กับหมายเลข5เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กดตรงนี้นะคะ ให้เป็นหมายเลข4หรือหมายเลข5แล้วเราก็ค่อยหยอดเหรียญเราก็ค่อยสตาร์ทมันนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็กดหมายเลข4ก่อน กด0 4แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเครื่องหมายแท็ก แล้วเขาก็จะโอเคให้ใส่2ยูโร80เซนต์เราก็ใส่ไป อย่างนี้นะคะ ก็ทอนมาให้เพราะว่าเราใส่ไป2ยูโรเครื่องทอนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ มาทำการกดสตาร์ทที่เครื่องนะคะของแต่ละเครื่องนะคะ ที่เราหยอดเหรียญไปก็กดลงไป ก็ เครื่องก็จะเริ่มทำงานค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปหยอดอีก อันนึงก็คือหมายเลข5ก็ใส่ ก็กดเหมือนเดิม แล้วก็ ใส่ หยอดตังไปค่ะ ก็เหลืออีก80เซนต์ก็หยอดไปให้ครบ พอครบแล้วเราก็ มาทำการกดที่ตู้เหมือนเดิมค่ะ ก็รอฟังก์ชันนิดนึง ก็คือตู้นี้ค่อนข้างที่จะผ้าเยอะก็รอ เอา ใส่น้ำให้เต็มที่เลย ก็กดสตาร์ทค่ะ เขาก็ หลังจากนั้นนะคะ เครื่องก็จะทำงานนะคะ เขาก็จะบอกอยู่ว่าซักผ้านะคะ ก็จะใช้เวลา 23 นาทีนะคะ เราก็ มานั่งรอค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เอาผ้าใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว กดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอ 23 นาทีค่ะ ก็ตอนนี้ที่นี่เขาก็จะมีบริการนั่งรอนะคะ มีเก้าอี้ให้ แล้วก็นั่งรอไปนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เรานั่ง หลังจากที่เครื่องซักผ้านะคะ ซักเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปอบต่อค่ะ ก็เดี๋ยวนั่งรอเครื่องซักผ้ากันค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราซักผ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาอบนะคะที่นี่นะคะก็เขาก็จะบอกนะคะว่าราคาอบนะคะก็คือ1ยูโร20 เซนต์มีเวลาอบ 30 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูเราก็ดูเครื่องก่อนว่าเราใช้เครื่องที่ 11 นะคะ แล้วเราก็ไปหยอดที่ตู้เดิมค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ใส่เลขไปก่อนนะคะว่าเป็น 11 นี่แล้วเราก็กดตกลง เขาก็จะบอกว่า โอเค1ยูโร20 เซนต์เราก็ใส่ไป 20 เซนต์นี่แล้วเครื่องก็จะบอกนะคะหรือเครื่องก็จะร้องแล้ว นี่เราก็มากดตรงนี้ค่ะ เพื่อสตาร์ทก็รอไปค่ะ 20 นาที ไม่ใช่ค่ะ รอไปค่ะ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็ทำแลบเหนื่อยมากกว่าจะเสร็จก็เย็นเลยนะคะ ก็ถ้ายังไงแล้ว วันนี้ก็คงหมดภารกิจแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ